ก็ต้องดังปู๊ด
ใช่
ออก มาแล้ว
เอาออกมาแล้วจริงๆด้วยในประเภทของเรือ12ฝีพายในประเภทของเรือยาวใหญ่เว้ยในรุ่นชายมาดูที่ว่าในรายการสุดท้ายในระยะ700 เมตรเอาเลยใครจะเป็นไพ่หนอใครจะเป็นไพ่หนอเพราะว่าตอนนี้ออกมาแล้วว่าต่างคนต่างตีต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างอาต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดเรียกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้
เอาละเว้ยเหรียญแห่งศักดิ์ศรีเว้ยมาดูที่ว่าเหรียญนี้จะเป็นของใครด้วยว่าเหรียญแห่งศักดิ์ศรีบอกว่าแพ้อะไรแพ้ได้แพ้12ใบพายชายไม่ได้เว้ยว่าแล้วดูที่ว่านครราชสีมานครราชสีมาดูว่าจะทำอะไรได้ไหมเพราะว่าอุตรดิตถ์ในนามของอาจารย์ไพรัตน์บอกว่าตอนตีสินสั่งลุยหรือว่ายกหัวเมในนามของนนทบุรีไรพี่เอาดูว่าไอ้หนุ่มรถเฟียสมหาการไล่จี้ขึ้นมาดูที่ว่าบางบ่อสมุทรปราการจะแซงได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้ในนามของรถเฟียมหาการในนามของตุเดชชุดนี้กันยาวนนทบุรีบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้แล้วว่าโคจรมาพบกับเรือดีอุตรดิตถ์ว่าในนามของตอนตีสินเอาละเว้ยไม่รู้ที่ว่าต่างคนต่างตีต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างฟันเรียกคนต่างอัดเรียกว่าหัวเรือเสมอเสมอ
เอาละเว้ยในเมื่อเสมอเสมอกันแล้วตอนนี้ดูไม่ออกบอกว่าได้ว่าหัวเรือนั้นแหวกน้ำฝ่าฝุ่นตลบกับตลาดกุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลเป็นตะพาเป็นตะโพปลาเจโร่ปลาจริยาโหติแม้แต่พญานาคพญานาคสองตัวที่อาศัยอยู่ในสวนสาธารณะในหันยังหนีอีกตัวหนีไปยิงบั้งไฟพญานาคอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยอีกตัวหนีก็ไปอยู่บนกองไม่ขีดกองระบาดไว้ต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างจี้ขึ้นมา
ก็จริงจริงเลยครับดูนี่ครับหัวเรือเริ่มเสมอกันแล้วตอนนี้ผมขอบ้างขอมาเลงลูกที่หนึ่งนครราชสีมาลูกที่สองอุตรดิตถ์ลูกสามนนทบุรีลูกที่สี่สมุทรปราการทั้งสี่ลำยังไม่มีใครยอมกันอยู่
เอาละเว้ยเอาละเว้ยมาดูซิว่าในเที่ยวนี้เสมอเสมอกันแล้วว่าเรือดีแล้วว่ามวยทุกคู่หมูทุกเขียงเตียงทุกที่นอนหมอนทุกผ้าห่มบอกว่าฝีไม้ลายมือชะกาจกันสี่ลูกสี่หลามขนาดพญานาคยังหนีไม่รู้ว่าหนีไปไหนแล้วเว้ยเอาละเว้ยต่างคนต่างตีไล่บี้จี้ขึ้นมา
เอาละเว้ย300 เม็ดสุดท้ายในนามของทางด้านสมุทรปราการตอนนี้วิ่งหูตูปลาลาดเมื่อกี้เรียกว่าขนพองสยองก้าวไล่ปีขึ้นมาขี้แตกขี้แตกแล้วเว้ยต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างใส่ต่างคนขี้ราดขึ้นมาแล้วดูที่ว่าทางด้านตอนนี้นนทบุรีไอ้หนุ่มรถเฟียสมหาการโคจรมาเจอกับไอ้หนุ่มทุเรียนผาดโผนอุตรดิตถ์ดูที่ว่าทุเรียนก้านยาวกับทุเรียนหลงลับแหละใครดีใครอยู่เว้ยแต่ว่าบางบ่อจะเป็นตัวเสียบยัดเยียดขึ้นมาเพราะตอนนี้ทางด้านอุตรดิตถ์เริ่มแรงแล้วเว้ย
ว่าไงอาจารย์ไพรัตน์อุตรดิตถ์เริ่มแรงแล้วอาจารย์นบุตรไพรัตน์สั่งลุยแล้วอุตรดิตถ์อิตรดิตถ์นนทบุรีคุรีก้านยาวว่าไง
เอาเลยทุเรียนเริ่มแหลมบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะของอุตรดิตถ์บอกว่าเรือดีเรือดีพญาพิชัยบอกว่าตอนนี้แรงแรงแซงมาแรงแรงแซงมาโดยมีเรือม่วงในนามของนนทบุรีทุเรียนก้านยาวเร่งบีจี้มาแล้ว
เอาเลยรถเฟียสมหาการกระชากแล้วเว้ยรถเฟียสกระชากบางบ่อว่าไงอาจารย์โบอาจารย์โบว่าไงอาจารย์ไพรัตน์ถ้าจะเอาต้องเปิดเลยตอนนี้รถเฟียสกระชากรถเฟียสกระชากบางบ่อบี้ขึ้นมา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 รถเฟียสว่ายังไงรถเฟียสว่ายังไงบางบ่อบี้เลยเว้ยต่างคนต่างตีเรือเหลืองเรือม่วงเรือเขียวเรือม่วงเรือเขียว
เรือม่วง
เรือเขียว
ม่วง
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 เขียวเขียว
เขียว
ม่วง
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 เขี ยว
ม่วง
เขียว
ม่วง
เขียว
ม่วง
เขียว
โอ้ย
เอ้
แล้วจะไปเบาทำไมล่ะเสียง
ย
โอ้ย
เอาก็จะไม่เข้าอ่ะก็ยานกันหน่อยนึง
มันหมดแรง โอ้โหแล้วเลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเข้าเลยโอ้โห นี่สมศักดิ์ศรีขอเสียงตบมือทั่วสนามเลยครับสำหรับเที่ยวนี้นะ
จ้า
โอ้โห โอ้ย
โอ้ย
แล้วไม่รู้ว่าใครคว้าเหรียญทองด้วย
ครับพอวงกับตัวเองว่าเสียงจะหมดหรือเปล่าไม่ได้ดู
ไม่รู้ยังไม่รู้ เพราะ
หง
เรือ
เอ้ย แม่หงแก้ว
แล้วครับพระเอกลิเกชื่อดังจากจังหวัดพิษณุโลกครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับแม่ยกทั้งหลายด้วยนะครับ
ครับ
เรือ ทั้งสี่ เขาออกมาแล้ว
ขอบคุณแม่ชะมอยด้วย
จริงๆนะจ๊ะ
จ้าจริงๆแล้วคุณพี่
ต่างคนต่างพายไม่ลดละต่างคนต่างชะต่างคนต่างจำ เรือที่ชนะ นะหรือ
เรืออะไรแล้วคุณพี่
เรือที่ชนะ ที่สี่นะหรือ
อ้าวทำไมไปบอกที่สี่ก่อนล่ะจ๊ะ
เอาก็มาที่สี่อ่ะ
จ้า
มาแปลกนะ
ได้แก่เรือชื่อโคราช
อ๋ออันนี้ที่สี่ใช่ไหม
ที่สี่โคราชใช่ไหม
โอ้โห ที่สาม ก็ฟาด ก็หำ
โอ้
ไล่ถลำที่สอง
เอาลงให้ได้นะจ๊ะ
ว่าไงโอ้โห
ที่สามนะหรือชวลิต
ผม
ได้แก่อุตรดิตถ์นั่นไง
ไปได้ซะด้วย
<laughs>
หาจุดลงให้ได้นะจ๊ะเพราะพระเอกลิเก
ที่หนึ่งก็บอกไม่ได้
ใครแล้วคุณพี่
สองลำต่อกรสู่สี่
อุ้ยจริงๆซะด้วย
นนทบุรีก็ผายแรง แต่สุดท้ายเลี้ยวแรงหมดสมุทรปราการเลยกระโดดเข้าคว้าชัย
ดูดิว่า
เตรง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 
เตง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 รอดไปได้
รอดไปได้
รอดไปได้
โอ้โห
ทีหลังอย่ามาให้ด้นสดขนาดนี้นะ
จ้า
เตรียมไว้ก่อนนะ
แล้วเมื่อกี้มีรู้สึกว่ามีตากล้องมาถ่ายด้วย
ช่างภาพ
ช่างภาพ
ตากล้องนะแกไป
ตอนบอกช่างภาพใช่ไหม
โอ้ตากล้องมันแก่แล้ว
ตากล้องแก่
เขาก็เป็นนั้นว่าการแข่งขันในประเภทเรือ12ฝีพาย ชายนะครับรอบชิงชนะเลิศเหรียญทองได้แก่สมุทรปราการครับ
ครับ
เหรียญทองเหรียญเงินได้แก่ทีมนนทบุรี